ข่าวด่วนครับทุกคน พี่เวียงนฤมลทนไม่ไหวจนได้มาคอมเมนต์อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบนี้ครับ สืบเนื่องมาจากแฟนเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ได้นำคลิปวิดีโอน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยลงบนแฟนเพจนะครับ กับตอนที่น้อง check sound นะครับกับบทเพลงฝันของอ้ายมีไผเป็นนางเอกนะครับ ซึ่งต้นฉบับเนี่ยนั่นก็คือพี่เวียงนฤมลของเรานั่นเอง พี่เวียงนฤมลนะครับได้มาคอมเมนต์นะครับในแฟนเพจบอกว่าป้าดอีลานะครับ ขอบคุณหลาย ๆ จ้านะครับ นี่คือพี่เวียงนะครับที่ได้ฟังน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงร้องสด ๆ บนเวทีครั้งแรก แล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะใช้เพลงนี้ร้องเป็นครั้งแรกด้วยนั่นเองครับทุกคนเนาะในกลุ่มปิดหรือเปล่า ใครที่อยากฟังนะครับ ตอนนี้หาซื้อกลุ่มปิดกับทางด้านแฟนเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เลยครับทุกคน ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 แล้วนะครับที่พี่เวียงนฤมลเนี่ยได้มาคอมเมนต์อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคน ต้องบอกว่าตอนแรกเลยน้องได้มีการซ้อมเพลงนี้บนรถตู้นะครับแล้วลงในแอปพลิเคชันต่อๆของน้องครับทุกคน หลังจากนั้นเนี่ยพี่เวียงก็ได้มาเห็นนะครับแล้วก็น่าจะมีแฟนคลับแหละส่งไปให้ดูนะแล้วก็พี่เวียงเนี่ยจนได้มาคอมเมนต์ขอบคุณอุ๋งอิ๋งนะครับที่น้องเอาบทเพลงนี้มาร้องนะครับทุกคนต้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งเอามาร้อง พี่เวียงนฤมลคิดว่ายอดวิวเนี่ยพุ่งพุ่งพุ่งกว่านี้แน่นอนครับ เพราะว่าแฟนคลับอุ๋งอิ๋งเนี่ยค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับทุกบทเพลงนะครับที่น้องเอามาร้องจริงๆนะ บางคนบอกว่าอ่ะโอ้โห เพลงนี้เพลงใครอะไปตามหาต้นฉบับนะครับ ก็ไปเจอเป็นของพี่เวียง ก็เข้าไปดูต้นฉบับพี่เวียงร้องได้ดีมากๆ แล้วก็โอ้โหเก่งมากพี่เวียงใช้คำแต่ละคำนี่คือแบบ คือเพลงนี้ร้องยากนะ แล้วก็ชื่นชมอุ๋งอิ๋งนะ เพลงเนี่ยปล่อยมาไม่กี่วันน้องสามารถแกะนะครับ แล้วก็เอาขึ้นมาร้องเนี่ยบนเวทีได้เลยครับทุกคนเนาะต้องขอชื่นชมจริงๆสำหรับสาวน้อยมหัศจรรย์คนนี้นี่แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ หลายคนมาคอมเมนต์ในช่องอิ่มข่าวกระแสนะครับว่าน้องเนี่ยมีพี่เวียงนฤมลเป็นไอดอลด้วยนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งพี่เวียงเนี่ยทั้งเรียบร้อยทั้งน่ารักทั้งนิสัยดีนะครับถือว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยมีต้นแบบที่ถูกต้องแล้วเนาะแล้วก็ได้มีพี่เวียงเป็นต้นแบบก็ถือว่าโอ้โหพี่เวียงก็คือเป็น เจ้าแม่ของวงการเพลงลูกทุ่งหมอลำเลยนะครับ ก็ถือว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยมีต้นแบบแบบมาถูกทางแล้วนะพี่เวียงแบบเป็นคนเรียบร้อยมากอุ้มอิมชอบนะ เป็นคนที่ไม่เคยใส่ชุดเซ็กซี่ออกงานเลยอ่ะนะครับทุกคนเป็นคนเรียบร้อยแล้วก็เป็นคนที่ พูดจาดีนะครับ เรียบร้อยอ่อนน้อมถ่อมตนมากๆ ใส่กางเกงขายาวตลอด ซึ่งยังไม่เคยเห็นพี่เวียงนฤมลเนี่ยใส่กระโปรงเลยนึกออกไหมครับ คือเราเห็นแบบพี่เวียงออกคอนเสิร์ตทีไรหรือว่าออกอัลบั้มไหนเนี่ยเขาก็จะใส่เป็นไม่เป็นผ้าถุงยาว ก็เป็นกางเกงเนาะทุกคนเป็นศิลปินที่เรียบร้อยสุดๆ อุ๋งอิ๋งมีพี่เวียงเป็นไอดอลนะครับ อุ้มอิมดีใจมากๆ แล้วก็เชื่อว่านะครับการปฏิบัติตัวการวางตัวของน้องเนี่ยนะครับถ้าดูพี่เวียงนฤมลเป็นแบบอย่างนะครับ มีแต่จะปังไปหน้านะสำหรับลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนก็เป็นกำลังใจให้กับน้องครับ วันนี้น่าจะเป็นวันแรกเลยนะที่อุ๋งอิ๋งเนี่ยน้องเนี่ยร้องคือต้องบอกว่ายอมใจอุ๋งอิ๋งนะ อุ้มอิ่มยอมใจอุ๋งอิ๋งที่น้องเนี่ยเป็นคนที่ ทำการบ้านตลอดเวลาว่าเพลงนี้ดังเพลงนี้ดังฉันจะเอามาร้องบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยแล้วน้องแบบทำเพื่อแฟนคลับจริงๆอ่ะนะครับทุกคนสคริปต์เนี่ยเปลี่ยนไปตลอดเลยอ่ะนะครับแบบไปเล่นอยู่หมู่บ้านหนึ่งนะครับน้องก็จะร้องเพลงที่ฮิตเพลงที่เมดเล่ที่ฮิตอะไรแบบนี้ครับทุกคนเนาะก็ถือว่าโอ้โหเป็นคนที่ใส่ใจแฟนคลับนะครับใส่ใจทุกเรื่องราวนะบนเวทีการโชว์ performance บนเวทีต่างๆเนี่ยน้องก็ทำการบ้านมาอย่างดีนะสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับน้องก็อ่ะเป็นกำลังใจให้กับน้องด้วยกันแล้วกันนะครับขอให้น้องเนาะปังๆดังๆแล้วก็ขอให้พี่เวียงนะครับดังๆปังๆนะครับเพลงนี้เดี๋ยวเราเข้าไปส่องกันก่อน นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปส่องกันก่อนนะครับสำหรับบทเพลง ฝันของอ้าย มีใครเป็นนางเอกนี่นะครับโอ้โหตอนนี้ยังติด13ในมาแรงนะครับแล้วก็ยอดวิวตอนนี้เนี่ย 1,350,000 กว่าวิวแล้วตอนนี้คือทุกคนต้องบอกว่าวิวเนี่ยเพลงที่แบบ คือเป็นเพลงมหาชนนะครับอย่างเพลงอุ๋งอิ๋งอย่างเงี้ยอย่างเอิ้นฮักนางเอกน้อยผู้บ่าวคนแรกหอบฝันมาหลังห้าเนี่ยเพลงมหาชนก็วิวก็จะไหลเรื่อยๆแบบนี้เนาะ นะครับวิวเนี่ยไหลเรื่อยๆเลยนะครับนะ สำหรับทางด้าน น้องอุ๋งอิ๋งนะครับก็ได้ร้องแล้วแล้วก็ได้ฟังแล้วนะครับทุกคนใครที่ชอบเพลงนี้นะครับใครที่ชอบน้องร้องเพลงพี่เวียงนฤมลนะครับก็ติดตามได้อาจจะมีในอุ๋งอิ๋งสตอรี่ซึ่งตอนนี้เขากำลังมีไลฟ์กลุ่มปิดด้วยนะครับสำหรับทางด้านบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกคนซึ่งมีอุ๋งอิ๋งสตอรี่แล้วอาจารย์บิ๊กอ่ะนะครับอาจารย์บิ๊กกี้แครี่อ่ะ spoil เอาไว้แล้วว่า นะครับน่าดูมากนะครับแล้วก็อุ๋งอิ๋งเนี่ยร้องไห้ด้วยตอนที่ได้อ่านบทของตัวเองแปลว่าน้องก็คงจะมีความกดดันอะไรหลายๆอย่างครับทุกคนเหมือนที่อาจารย์บิ๊กกี้ แครี่เนี่ยบอกนะครับเนาะก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับทีมงานด้วยกันแล้วกันวันนี้อากาศร้อนมากแล้วน้องแสดงที่จังหวัดบุรีรัมย์เนาะทุกคนสำหรับวันนี้ นะครับวันนี้น้องอุ๋งอิ๋งของเรานะครับแสดงที่จังหวัดบุรีรัมย์เนาะก็เป็นกำลังใจให้นะครับทางด้าน ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกชีวิตด้วยกันแล้วกันนะครับซึ่งบอกว่าโอ้โหช่วงนี้อากาศแบบ แดดเปรี้ยง40องศานะครับทุกคน40องศาจริงๆคือออกจากห้องเนี่ยไปเนี่ยคือแบบไหม้แล้วนะครับทุกคนก็ฝากพ่อๆแม่ๆ FC แฟนคลับทุกคนนะครับดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยแล้วกันเนาะเดินทางไปไหนมาไหนนะครับก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยครับทุกคนขออนุญาตนะตอนนี้คือดู feedback ไปเรื่อยแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารให้ทุกคนได้ดูกันนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะที่ติดตามช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับในทุกๆแพลตฟอร์มเลยไม่ว่าจะเป็นต่อ เพจหรือว่า YouTube นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับขอบคุณทุกคนมากๆที่คอยสนับสนุนอุ้มอิ้มไปพร้อมๆกับอุ๋งอิ๋งเนาะไม่ว่าอุ้มอิ้มจะลงข่าวไหนทุกคนก็ให้ความสนใจนะครับเนาะขอบพระคุณทุกคนมากมายจริงๆนะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับอุ้มอิ้มก็นะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเนาะที่ กำลัง plan ว่าจะกลับบ้านสงกรานต์นะครับก็ขอให้กลับบ้านด้วยความสวัสดิภาพเนาะ plan ดีๆก่อนออกจากบ้านนะครับทุกคนไม่อย่างนั้นเนี่ยรถจะติดมากๆแล้วก็ช่วงสงกรานต์นี้เนี่ยสาวน้อยเพชรบ้านแพงเขาก็แบบงานแน่น นะครับงานแน่นเอียดต้องบอกแบบนี้เลยนะครับทุกคนเนาะ นะครับงานแน่นเอียดเลยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับเนาะ สงกรานต์ที่ไม่ได้หยุดใช่ไหมฮะ <laughs> นะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณไปทางพี่เวียงนฤมลด้วยกันแล้วกันนะครับที่ได้มาชื่นชมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะแล้วก็เชื่อว่าน้องเนี่ยรักแล้วก็ มีพี่เวียงเป็นไอดอลเนี่ยดีมากๆแล้วนะครับอุ้มอิ้มชอบมากๆพี่เวียงนฤมลนะครับก็ขอให้น้อง ดำเนินตามรอยนะเดินตามรอยพี่เวียงนฤมลเนาะในความ การวางตัวอะไรต่างๆพี่เวียงก็ถือว่าสุดยอดมากมายจริงๆนะครับนะอ่ะก่อนจากไปคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับรักทุกคนครับ